โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ทั้งใน YouTube นะครับ 3 ทุ่ม ครึ่งนะครับนะวันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลคริปโตกันอย่างเช่นเคยนะครับ สวัสดีกันทุกคนยามดึกในวันนี้นะครับ ใครมาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มากันแล้วกว่า 90 กว่าท่านนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์นะฮะ กดไลค์ตรงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับนะ ขอสัก 1,000 ไลค์แล้วกันในวันนี้นะครับนะ โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีคุณปียพงศ์นะครับนะ สวัสดีคุณรีแลกซ์กันด้วยนะครับ สวัสดีคุณพรนะครับ สวัสดีคุณกุ๊กกุ๊กกุ๊กนะฮะ สวัสดีคุณน้องแมนด้วยนะฮะ สวัสดีคุณทีว่า สวัสดีคุณ อำนาจนะครับนะ คุณชนบทนอกแนว ชักเริ่มเบื่อและไม่วิ่งสักทีนะฮะ ใช่เลยนะครับ ช่วงนี้อึดอัดอยู่พอสมควรเนาะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ ทดสอบจิตใจนะครับ ทดสอบจิตใจว่าเราจะทนอยู่กับช่วงนี้ได้หรือไม่ อารมณ์เหมือน bear market เราจะ ทนกับตลาดที่มันซึมๆ นิ่งๆ ทรงๆ แล้วเรายังอยู่กับมันได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเราอยู่กับจุดที่ลำบากได้เราก็คู่ควรกับจุดที่มันสบาย หรือว่าจุดที่ยิ้มได้นั่นแหละนะครับ อันนี้ถือว่า มันก็เป็นของมันอย่างนี้นะครับนะ โอเค ยังไงตอนช่วงลำบาก นึกเอาไว้เลยว่าเฮ้ยสิ่งดีๆกำลังจะมาหรือไม่นะครับนะ อย่าเพิ่งไปหนีหายไปไหน โดยเฉพาะ bear market ที่ถ้าเราไม่อยู่กับมันเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าคุณพลาดโอกาสมากๆนะครับบิตคอยขึ้นมาจาก 15,000 ตอนนี้ปาไป 70,000 นะครับนะ ตลาดกระทิงทำให้เราได้ตังค์แต่ตลาดหมีทำให้เรารวยนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ พูดถึงเผื่อใน cycle หน้าด้วยนะครับ ถ้าอนาคตปี 2025 bear market อะไรแบบนี้นะ อยู่ด้วยกันนะครับนะอย่าหนีไปไหนนะครับ ผมก็จะอยู่ตรงนี้นี่แหละ ก็มาพูดคุยทักทายให้กำลังใจกันอย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งผมคิดว่า มีขึ้นมีลง มีลงมีขึ้นเป็นสัจธรรมเพื่อนๆไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับเพื่อนๆนะโอเค ก็ถือว่าตลาดกระทิงก็มีวันเลิกลา ตลาดหมีก็มีวันจบนะครับโอเค มาเรื่องนี้ได้ไงเนี่ยนะฮะโอเคสวัสดีกันทุกคนนะครับนะสวัสดีกันด้วยนะฮะโอเคนะครับใครมาแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดี 168 ท่านนะครับทั้งใน Facebook แล้วก็ทั้งใน YouTube นะฮะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord สามารถเข้าไปในกลุ่ม Discord ทักทายกันก็ได้นะครับสวัสดีคุณสลานด้วยนะสวัสดีคุณคัลเลอร์แบงนะครับสวัสดีคุณกรชัยนะครับสวัสดีคุณจ่าชิดนะฮะโอเค สวัสดีคุณหวาด้วยนะครับนะสวัสดีคุณทานาไดนะครับขอบคุณที่ support กันมาเมื่อวานนี้นะเยี่ยมเลยขอบคุณมากเลยนะครับที่สนับสนุนกันด้วยนะครับสวัสดีคุณเก่งเก่งการนะครับสวัสดีคุณมนตรีนะครับสวัสดีคุณเจรชัยด้วยนะฮะใช่ครับช่วงเวลาทดสอบจิตใจใช่เลยนะครับคุณไมโลไมลอสบอกขอ TAL เตาหน่อยครับโอเคจัดไปวันนี้เห็นมีเตาเห็นเตามีข่าวดีด้วยนะเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีคุณ มาคามนะครับนะสวัสดีครับสวัสดีคุณอเนาะสวัสดีคุณนิวสองกริดนะครับสวัสดีคุณวิทวิท ethereum ไฟเป็นไงบ้างครับแดงยาวใช่เลยนะเซ็งๆนะนึกว่าจะไปนะฮะนึกว่าจะไปก็เซ็งๆมีกับเขาอยู่เหมือนกันนะ ethereum ไฟนะฮะแต่ไม่ไปนะแหม เซ็งๆนะเพื่อนๆนะแต่ก็ไม่มีปัญหา มันอาจจะไปหลังจากนี้ก็ได้เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมขอพาไปอัปเดตราคากันก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาดูเนื้อหากันในวันนี้ถือว่าเตรียมข้อมูลมาใช้ได้เลยนะครับนะชมตัวเองนิดนึงนะฮะ ก็เตรียมข้อมูลมาเป็นสไลด์ PowerPoint เลยนะ ถ้าใครอยากจะได้สไลด์ วันนี้ก็อย่าลืมเข้าไปใน Discord นะ เดี๋ยวผมจะโพสต์สไลด์เอาไว้ให้แล้วกัน แบ่งปันข้อมูลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้นะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปใน Discord อย่าลืมเข้าไปกันได้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณ213 ท่านกันด้วยนะ แวะกันเข้ามานะครับ ตอนนี้มีคนไลค์อยู่ 5 คนนะครับ ยังไงกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมขอพาไปอัปเดตราคาสักนิดหนึ่ง ตอนนี้อาการเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็โอเคนะ ก็อันนี้คือ top 100 นะครับนะมี TAL นะครับนะเตาขึ้นมา 21%ในวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยนะว่าขึ้นเพราะอะไรนะฮะ แล้วก็มี ENA นะ 6%นะครับ NEO 20% NEO ยังแรงนะ NEO ยังแรงเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไม NEO ถึงพัมนะฮะ แล้วก็มี Pendle นะฮะ 14%นะครับ เวียด 8%นะครับ ก็ถือว่าเวียดนี่คือคอมาค่อนข้างใช้ได้นะ ถ้าเราดูใน Discord เวียดสวยนะเพื่อนๆ แต่ย้ำอย่างเช่นเคยว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เวียด break bull flag หล่อๆมานะครับใน Discord ถ้าใครเห็นก็เข้าไปดูกันได้นะครับ หรือว่า search ในช่องค้นหาตรงนี้มันก็จะดูในเรื่องของกราฟย้อนหลังต่างๆกันได้นะครับ เวียดถือว่าหล่อๆใช้ได้เลยในตอนนี้รวมถึง VTOR นะที่เป็นเหรียญลูกของ VeChain ตอนนี้ก็ตั้งทรง Inward Head and Shoulder กำลังจะไปหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ โอเค มีอะไรที่พัมขึ้นมานะครับ BGB 9%นะครับ เหรียญของ BitGet ขึ้นมาแรงใช้ได้นะ ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ เออทำไมเหรียญ Bitget แรงจังวะนะครับ มาเป็น top 100แล้วด้วยนะครับนะ 9%เนี่ย เออโอเค แล้วก็มี Jasmine นะครับ 9.8 Jasmine ก็สวยนะ ถ้าเราดูใน Discord Jasmine นี่คือหล่อๆนะฮะ Jasmine ขึ้นมาแรงมากเพื่อนๆ Jasmine นี่ขึ้นมาเป็นพันๆเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเราดูล่าสุด Jasmine กราฟ day นะ อันนี้คือกราฟ day นะเบรกสามเหลี่ยมเพื่อนๆเบรกสามเหลี่ยม Sto ยก low MACD cross ในณขณะนี้นะครับ แต่โอเค ตอนนี้มันไม่ใช่ ตอนนี้คือตอนนี้มันเบรกไปแล้วนะ ก็ขาขึ้นนะเพื่อนๆนะ ยังไงก็ ย่อซื้อย่อซื้อเอาแล้วกันนะครับนะ โอเค มีอะไรที่พัมขึ้นมานะครับ Toncoin 6.8%นะครับ PIF 2.7%นะครับ Venom 3.7% Venom นี่มาแรงมากเลยอะแป๊บเดียวอยู่ใน top 100แล้วอะเพื่อนๆ Venom นะโหดใช้ได้เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวผมขอพาไปดู top 300 นิดนึง top 300 เป็นไงกันบ้างนะครับ top 200 ที่พัมที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ก็คือ พับนะครับไม่รู้เหรียญอะไรนะ พับขึ้นมา 44%นะครับ NOS 23%นะครับ Pro 19% Just นะครับรู้สึกจะเป็นกลุ่มของTron นะ Justin Sun นะฮะ 11%นะครับแล้วก็ ONT Ontology เป็นกลุ่มเหรียญจีนนะซึ่งเหรียญนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับใน Discord ก็บอกว่าอยู่แล้วนั่นแหละนะครับเป็นกลุ่มจีนนะก็เข้าไปดูกันได้นะครับมีอีกนะครับSHDW ตัวนี้เห็นพัมมาแรงนะ ไม่รู้ทำอะไรอะ Shadow Token นะฮะ ขึ้นมา 1,200%ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมานะฮะ โอเค แล้วก็มี Welder World นะฮะโหดมากๆนะเหรียญเกมนะครับ 9%ในวันนี้โอเคเดี๋ยวผมขอพาไปดู top 200 นิดนึง top 200 ที่พัมขึ้นมาแรงในตอนนี้ก็คือมี QTUM นะครับ GAL นะครับนะ 10% นะแล้วก็มี OM 16% นะครับ OM เป็นกลุ่ม Level Asset นะฮะถ้าหากใครยังไม่ได้เข้าไปดูก็เข้าไปดูที่ตรงเนื้อหาพิเศษตรงนี้กันได้นะครับแล้วก็กดเข้าไปดูที่ Level Asset ตรงนี้นะครับ Coinbase และ BlackRock จุดกระแส Level Asset ผมได้ทำบทความเอาไว้แล้วนั่นแหละนะครับก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับนะอย่าลืมสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับโอเคมีอะไรที่พัมขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้Pixel 9.8% T-Fuel นะครับ 10% VBT Whitebit เป็นกระดานเทรดปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่แน่ใจนะ Whitebit เป็นอะไรอะเหมือนจะใช่เป็นกระดานเทรดเลยนะใช่ไหมใช่ไหมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอดูสิแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเห็นแวบๆอยู่อยากจะรู้เหมือนกันโอเคเป็นกระดานเทรด อ๋อทำไมแรงจังวะโอเคอ่ะไม่เล็กนะครับGAS นะครับ 10% Pepe Coin อันนี้ไม่ใช่ Pepe นะนี่ Pepe Coin นะ <laughs> โอ้ชื่อเหมือนกันจริงๆนะ 7% ในวันนี้นะครับแล้วก็ Pixel 9.5% ในตอนนี้โอเคก็ยินดีด้วยแล้วกันสำหรับแฟนๆเหรียญต่างๆในช่วงจุดนี้แล้วก็มี Ethereum Fi ติดลบไป 7% นะเซ็งๆแบบที่คนมีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะ Ethereum Fi ลงยับเลยใช่เลยนะเซ็งเหมือนกันวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูในช่วง1ชั่วโมงซิว่าเป็นไงกันบ้าง1ชั่วโมงตลาดแดงอ่วมเลยนะเพื่อนๆนะตอนนี้ราคาบิตคอยน์เห็นลงมาอยู่นะก็อย่างที่เห็นนะครับตลาดคริปโต1ชั่วโมงที่ผ่านมาร่วงยับเลยในตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะในการย่อซื้อหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราไปว่ากันในเรื่องของกราฟกันอีกทีหนึ่งนะครับนะโอเคสวัสดีคุณบิลลี่ด้วยนะครับสวัสดีคุณแม่คุณเมฆคำนะครับนะขอออนโดด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวอย่าลืมเตือนผมนะเดี๋ยวลืมเตือนผมนะครับสวัสดีครับนะสวัสดีคุณพรหมสวัสดีคุณซีเคสวัสดีคุณกุ้งสวัสดีคุณนิวทรงเกรตสวัสดีคุณแคนดี้คุกกี้นะครับผมวาน manipulate ราคาบิตคอยมันมือเลยนะครับนะก็เป็นไปได้นะครับนะซึ่งผมว่าอะไรก็ manipulate หมดนะคงไม่ได้เกี่ยวกับแค่บิตคอยนะครับนะคิดว่าทองคำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นี่แหละนะฮะก็ถือว่าโลกมันก็เป็นของมันอย่างนี้นะครับนะก็จะบอกว่าไม่มีก็คงจะพูดลำบากนะครับนะอดเม้นเลยนะครับนะโอเคขอบคุณมากเลยนะครับที่แวะกันเข้ามานะโอเคทีนี้เดี๋ยวผมขอพาไปดูราคาบิตคอยน์สักนิดนึงตอนนี้อาการเป็นยังไงกันบ้างนะฮะบิตคอยน์อยู่ที่ 70,000 นะโหนึกว่าจะไปนะเพื่อนๆนะเมื่อคืนนี้คือแบบแหมนะกำลังจะไปนะแต่ก็ย่อลงมาถ้าเราดู15นาทีนี่คือย่อลงมา Sto ยก low แล้วนะย่อลงมาใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราดู1ชั่วโมง1ชั่วโมงนี่คือย่อลงมาแล้วนะไม่รู้ว่าที่มันเบรกขึ้นไปเนี่ยกำลังเตรียมจะไปต่อหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับแต่ก็ถือว่าช้า4ชั่วโมงก็เบรกขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนะเบรกเส้นกดขึ้นมาเบรกเส้นกดตุ้มแล้วก็ย่อลงมานะครับย่อลงมาหลังจากที่มีการประกาศตัวเลข CPI เนาะตัวเลขไม่ดีเลยนะครับอุ้ยตัวเลขไม่ค่อยดีนะฮะแต่ล่าสุดราคาก็กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าราคาจะไปจริงหรือเปล่าคงจะไม่มีใครตอบได้แต่ถือว่ายังพอมีลุ้นนะผมว่าก็ยังเป็นทรงเหมือนอยากจะกลับมานะครับก็มันอยู่ในจุดที่แบบคือมันควรจะไปเลยนะคิดว่าแบบนั้นนะฮะแต่ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะเป็นยังไงรอดูตลาดเฉลยออกมาในช่วงนี้แล้วกันนะครับ โอเคอ่ะสวัสดีกันทุกคนนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข้อมูลกันในวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับถือว่ามีข้อมูลที่ เยอะใช้ได้นะครับนะก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่ จำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงาน กันก่อนเลยแล้วกันนะครับนะหรือว่า unemployment claim นะครับล่าสุดก็ตัวเลขออกมาอยู่ที่ 211,000 นะครับลดต่ำลงไปนะก่อนหน้านี้อยู่ที่ 202,000 นะถือว่าโอเคนะครับนะที่คนชักเริ่มมีงานมีการทำในตอนนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับตอนนี้อยู่ที่ 0.2% นะลดลงมาจาก 0.6 นะใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่า ราคาสินค้าต่างๆเนี่ยใช้ได้นะฮะไม่ได้มีการปรับอะไรสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ ดูดีมีแนวโน้มจะลดลงด้วยซ้ำนะครับก็ ตอนแรกราคาพัมนะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะไปตอนนี้ราคาดำซะอย่างนั้นนะฮะตอนแรกนี่คือแท่งตอนทุ่มครึ่งเพื่อนๆนี่แท่งทุ่มครึ่งนะฮะตูม แท่งทุ่มครึ่งนะฮะพอมีการประกาศปุ๊บพัม สักพักดำ แต่นะเพื่อนๆนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะกลับขึ้นไปหรือเปล่าคงจะไม่มีใครตอบได้นะครับเดี๋ยวขอดูทองคำด้วยทองคำก็ พัมขึ้นไปเหมือนกันตอนช่วงทุ่มครึ่งนะทองคำทุ่มครึ่งพัม แล้วก็ dump ลงมาเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับนะก็ถือว่า correlation Bitcoin แล้วก็ทองคำตัวนี้เป็นยังไงบ้างขอดูซิสักครู่หนึ่งนะจะได้พอรู้นะว่ามันไปในทิศทางที่เดียวกันหรือเปล่านะครับขอพาไปดูที่เว็บไซต์นิดนึงนะสักครู่นึงนะรอโหลดนิดนึง โอเค correlation Bitcoin กับทองคำตัวนี้ก็โอเคอยู่ในแดนบวกนะครับนะอยู่ในแดนบวกในตอนนี้นะฮะก็โอเคนะครับในณขณะนี้ ก็ยัง หวังว่านะหวังว่า Bitcoin จะตามพี่ใหญ่อย่างทองคำไปแล้วกันนะครับนะอันนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูเนื้อหา ค้างเพื่อนๆโอเคทีนี้เดี๋ยวผมขอพาไปดูเนื้อหากันในวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นขอเริ่มต้นที่ในเรื่องของ Grayscale กันก่อนเลยแล้วกันนะครับที่ได้แปะหัว คลิปหัวไลฟ์ไปหรือว่าหัว thumbnail ไปนะครับล่าสุด Grayscale มีแรงขายที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดเพื่อนๆ Record Low All Time Low เลยตอนนี้นะครับเพียงแค่ 17.5 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยถ้าเราดูนะแท่งกระจี๊ดลิดมากๆนะครับในตอนนี้เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากนี้ ใกล้จะเทขายจบแล้วหรือเปล่านะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็หลายๆคนก็รอลุ้นว่าเฮ้ยจะจริงหรือเปล่าว่าพี่เข้มนะซึ่งพูดตามตรงคงจะไม่มีใครตอบได้นะครับแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคเพราะว่าก่อนหน้านี้หรือว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหแรงเท Grayscale เยอะมากๆนะครับนะจนทำให้ราคาบิตคอยน์ไม่ค่อยไปไหนสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ Grayscale ชักเริ่มไม่ขายแล้วหลังจากนี้กำลังจะกลับมาได้แล้วหรือเปล่าสำหรับ Bitcoin นะครับซึ่งถ้าเราดูตัวเลข Table ล่าสุดนะฮะก็อยู่ที่123ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะสำหรับ Inflow นะฮะเพราะว่ามี BlackRock ซื้อไป33ล้านนะครับ Fidelity 73ล้านช่วงนี้ Fidelity ซื้อเยอะนะ Fidelity ซื้อโหดนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูตรงนี้ Inflow บวกลบคูณหารแล้วบวกกว่า123ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่าสัก 5,000 ล้านบาทในตอนนี้นะครับถือว่าตัวเลข happy สุดๆในณขณะนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงพรุ่งนี้ Grayscale จะขายอยู่หรือเปล่าหรือ แรงขายจะเริ่มเหือดหายไปแล้วจริงๆนะครับเพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นแบ่งปันกันมาก็ได้นะครับรวมถึงนะครับถ้าเราดูข้อมูล on chain นะฮะ ชาร์ตนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะเพราะว่าถ้าเราดูมันมีกระเป๋าวาฬต่างๆกระเป๋า address ที่ถือ Bitcoin ที่มีแต่ inflow ไม่มี outflow หรือว่าเป็นกระเป๋าที่มันไม่ขายอย่างเดียวขอแบบเป็นกระเป๋าที่ไม่ขายเลยซื้ออย่างเดียวเก็บอย่างเดียวไม่มี outflow เลยนะครับตอนนี้ spike parabolic ขึ้นมา เฉลี่ยนะราวๆ 200,000 บิตคอยน์ในแต่ละเดือนที่มีการเก็บ ใน address ต่างๆเหล่านี้ถ้าเราดูเส้นสีม่วงๆตรงนี้ spike ขึ้นมาหล่อๆเลยนะฮะ หล่อๆอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งสวนทาง กับ supply Bitcoin ที่ขุดออกมาได้ในแต่ละเดือนมีเพียงแค่ 28,000 มีคนซัดไป 200,000 แต่มีให้แค่ 20,000 ต่างกันราวๆเกือบๆ10 เท่าในณขณะนี้แล้วก็เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่มีการเก็บใน address นี้จนฉีกออกไปในตอนนี้นะครับแล้วก็วันที่ 18 นี้อีกไม่ถึง 10 วันจะมีอีเวนต์สำคัญอย่าง Bitcoin Halving มันก็จะลดไปอีกครึ่งหนึ่ง โอ้โหเลยดีว่าตอนนี้ก็ฉีกมากๆแล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมี Bitcoin ให้ซื้อกันแล้ว Supply Shock กำลังจะมาหรือเปล่าหลังจากนี้มองกันยังไงก็ลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นแบ่งปันกันมาก็ได้นะครับหรือว่าจะมองผมก้าวเกินไปก็ลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นแบ่งปันกันมาก็ได้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นหรือว่าส่งผลต่อจิตใจนักลงทุนแล้วกันก็คือ BlackRock ในตอนนี้นะครับเพราะถ้าเราดูนะ ซัด Bitcoin นะครับนะ short term วาฬเนี่ย โอ้โห94 billion เพื่อนๆ 90,000 กว่าล้านเหรียญเยอะสุดๆในตอนนี้นะครับตั้งแต่มี BlackRock มาถ้าเราดู short term วาฬ peak ขึ้นมาแบบนี้เลย เยอะมากนะเพื่อนๆคือเวอร์มากเลยนะคือ MicroStrategy ที่มาเนี่ยก็หล่อมากแล้วอ่ะคือถ้าเราสังเกตดูอ่ะ ที่ Bitcoin เกิดมาเนี่ยนะครับนะ แทบไม่ค่อยมีอะไร spike เท่าไหร่หรือว่า แรงซื้อเนี่ยพูดตามตรงรายย่อยอย่างเราเงินไม่ได้เยอะเพื่อนๆนะ โอเคแหละบางคนก็รวยมากๆถูกต้องไหมแต่ถ้าเราเทียบกับ ห้างร้านบริษัทสถาบันนี่คือเราเป็นตัวเล็กๆนะฮะนะซึ่งถ้าเราดู MicroStrategy มาปุ๊บ เริ่มสูงขึ้น พอ BlackRock มาปุ๊บโอ้โหอันนี้หนักเลยนะครับอันนี้หนักเลยนะที่หนึ่งของโลกนะ BlackRock นะฮะมาอย่างตลาดคริปโตหรือว่าซื้อ Bitcoin ETF ในตอนนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดไม่ได้มีแต่แค่ฝั่งสหรัฐเพื่อนๆ กำลังมี สิ่งดีๆ ที่กำลังเกิดขึ้นที่ทางเกาหลีหรือเปล่านะครับเพราะว่าล่าสุดทางฝ่ายค้าน ที่ทางเกาหลีใต้ชนะการเลือกตั้งนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าฝ่ายค้านเขาก็เตรียมที่จะอนุญาตให้ Bitcoin ETF เกิดขึ้นนะครับนะซึ่งผมไม่รู้จะเกิดจริงหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ก็เขามองว่าเขาบอกว่าแบบนั้นเกิดหรือเปล่าคงจะตอบไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องจับจ้องสถานการณ์ที่ทางฝั่งเกาหลีกันเอาไว้ด้วยนะครับรวมถึงก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้นะฮะมีข่าวว่า รายใหญ่จากทาง mainland จีนนะฮะ ก็เตรียมตบเท้าเข้ามาเปิด Bitcoin ETF ที่ทางฮ่องกงเช่นเดียวกันตอนนี้ไม่ได้มีแต่แค่ สหรัฐแล้วนะฮะ มีเกาหลีเตรียมจะมามีความคุกรุ่นนะครับ จีนกำลังจะมานะครับ ฮ่องกงกำลังจะมานะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า 3 ชาติเอเชีย เตรียมจะ pump บิตคอยน์หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ถือว่าคนเอเชียค่อนข้างที่จะ ใช้ได้อยู่แล้วนะครับนะค่อนข้างที่จะชื่นชอบ เงินเงินทองทองนะครับนะแต่ผมคิดว่าก็ชอบกันทุกที่แหละนะฮะแต่หมายถึงว่าโอเคบิตคอยน์ที่ทางเอเชียดูเหมือนว่ากำลังจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นหลังจากนี้นะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่ใช้ได้เลยนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสัปดาห์หน้าที่เห็นมีข่าวออกมานะว่าฮ่องกงเตรียมจะ approve Bitcoin ETF จะมาจริงหรือไม่ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ โอเค กาวใช้ได้เลยนะครับนะสำหรับกาวเอเชีย pump นะฮะเอเชียกาว pump นะครับ โอเคอ่ะทีนี้ ต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูที่อีกหนึ่ง weekly RSI นะครับหลายคนยังไม่รู้นะว่าตอนนี้เราเข้าสู่โซนที่เป็น cycle top แล้วนะฮะหรือว่าเข้าใกล้ จุดที่แบบ parabolic move นะครับหรือว่าจุดกำลังจะ all time high นั่นแหละนะครับซึ่งจริงๆมัน all time high ไปแล้วนะแต่มันยังไม่ได้ฉีกไปแบบอย่างชัดเจนเหมือนอย่างหลายๆรอบก่อนหน้านี้นะซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ RSI week เนี่ยมันขึ้นมาอยู่ในโซนที่เป็น cycle top หรือว่า peak สูงมากๆนั่นแหละนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มัน peak ขึ้นมาอยู่ในโซนแบบนี้ มันไม่ใช่ว่า overbought อะไรแต่อย่างใดนะมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับถ้าเราดูตอนปี 2013 ลองดูเลขหนึ่งนะ peak ขึ้นไปปุ๊บราคาบิตคอยน์เป็นไงฮะ to the moon นะครับนะตอนปี 2013 ตอนปี 2017 เป็นไงฮะอยู่ในโซน cycle top ปุ๊บ pump to the moon นะครับตอนปี 2021 2020 เดือน December ราคาบิตคอยน์ RSI ขึ้นมาอยู่ cycle top pump to the moon นะครับตอนนี้ RSI ขึ้นมาอยู่ cycle top โซนแล้วนะครับกำลังจะ to the moon หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับนะถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องจับจ้องกันเอาไว้ให้ดีนะครับโอเคสวัสดีกันทุกคนนะครับนะสงกรานต์เที่ยวไหนไม่ได้เที่ยวเลยนะไม่ได้เที่ยวเลยนะครับนะสงกรานต์ขอบคุณคุณทูน่าด้วยนะครับนะก็เที่ยวเผื่อด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีคุณฟล็อกทอนด้วยนะครับนะสวัสดีคุณสวัสดิ์ทั่วโลกกำลังแตกตื่นกับบิตคอยน์กันใหญ่นะครับเป็นไปได้นะครับในพี่เข้มดูเหรียญ A เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคให้จีนซื้อหรือเปล่าครับค่อยขายอีกทีก็เป็นไปได้นะครับนะต้องรอดูนะโอเคเอดาดิจิคอติโอนี่ ecosystem เอดาทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันในเรื่องของกราฟกันอีกทีหนึ่งนะครับคุณนิวทรงเกตบอกว่าเวียสวยครับมีสัญญาณ CTD ที่เข้าซื้อแล้วใช่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาสกรีนสแกนเหรียญต่างๆกันด้วยนะครับนะจะได้ดูอาจจะได้รู้ว่าตอนนี้มีเหรียญอะไรที่สวยๆในวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่เข้มบอยเสือหิวครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับคุณบอยเสือหิว Channel ครับผมสวัสดีคุณแนวโน้ม XRP เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับนะคุณวรกรนะครับโอเคอาร์มหน่อยโอเคก็มากันเยอะใช้ได้แล้วในตอนนี้นะตอนนี้มากันแล้วเท่าไหร่มากันแล้ว600ท่านเนี่ยโอ้วันนี้มากันใช้ได้นะฮะยังไงก็สวัสดี600ท่านกันด้วยสวัสดีทั้งใน Facebook แล้วก็สวัสดีทั้งใน YouTube นะครับนะตอนนี้มากัน600ท่านยังไงขอคนละ1ไลค์นะฮะวันนี้ขอ 1,000 ไลค์แล้วกันนะในไลฟ์วันนี้นะครับขอคนละหนึ่งนะตอนนี้มีคนไลฟ์อยู่ 90 กว่าคนนะฮะมากัน 600 คนดูไลฟ์กัน 90 คนแสดงว่าไม่กดไลค์เลยนะครับนะขอนิดนึงนะเพื่อนๆนะขอคนละ1วิสละเวลากันหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมขอพาไปดูที่เอาคอยกันบ้างนะครับนะตอนนี้ก็ถือว่ามีข่าวดังที่คงจะพูดไม่พูดถึงคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับก็คือ UNISWAP นะครับล่าสุดโดน Whale Notice นะครับหรือว่าจดหมายแจ้งเตือนจากทางกลตนะครับซึ่งไม่รู้ว่าอนาคตกลตจะยื่นฟ้องหรือเปล่านะก็มีโอกาสที่จะยื่นฟ้องเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า คือสิ่งที่น่าจะโดนยื่นฟ้องหรือว่า ข้อพิพาทที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเขายื่นฟ้องนะน่าจะเป็นในเรื่องของ ขายเหรียญที่ไม่ลงทะเบียนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่กลตสหรัฐยื่นฟ้องก็คือมีเคสนี้นี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็น Coinbase นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าอื่นก็คือขายเหรียญที่ไม่ได้รับใบอนุญาต หรือว่าขายเหรียญที่ไม่ได้ลงทะเบียน หรือว่าขายเหรียญที่เป็น security นั่นแหละนะฮะ โอเคก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่ UNISWAP ตอนนี้ราคาดิ่งเลยนะฮะ <laughs> ดิ่งใช้ได้เลยในตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนาะ สิ่งที่กลต เตรียมจะยื่นฟ้องเนี่ย โอเคแหละมันไม่ดีขอดูราคา Uni ซิอาการเป็นไงบ้าง UNISWAP เตอร์ UNISWAP ลงมา 9.4% ในตอนนี้นะครับนะแล้วก็มันเบรกขึ้นมานิดนึง นึกว่าจะไปนะฮะนึกว่าจะไปเดี๋ยวรอดูว่าจะไปหรือเปล่านะถ้าไม่หลุด low นี้ก็สวยๆเหมือนกันแต่ถ้าหลุด low ก็อาจจะต้องออกนะครับผม bet ไปนิดหนึ่งนะฮะนะก็ถือว่าราคาลงมาเยอะใช้ได้ตอนนี้คนกลัวแบบสุดขั้วเลยในตอนนี้นะครับแต่ผมคิดว่าพื้นฐานของ UNISWAP ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะคิดว่าแบบนั้นนะอารมณ์เหมือน BNB ที่ในรอบก่อนนั่นนี่หรือว่าใน bear market ที่แบบมีข่าว CZ นู่นนั่นนี่ตอนนี้ BNB เป็นไงฮะ To the moon ไงฮะ To the moon ถูกต้องไหมก็โอเคแหละนะครับนะช่วง ที่แบบคนกลัว ช่วงที่แบบมีข่าวไม่ดี CZ นู่นนั่นนี่ แต่พื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาก็แก้ได้นะครับเดี๋ยวเขาก็คงตกลงเดี๋ยวเขาก็คงไปทำอะไรให้มันผ่านพ้นไปได้นั่นแหละนะครับนะเพราะว่ายังไงต้อง move on เดินหน้าต่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ UNISWAP เป็นที่ 1 ของโลกแล้วนั่นแหละในการ เทรด DeFi นะครับตอนนี้ธุรกรรม UNISWAP น่าจะเป็น2 trillion นะ2ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ DeFi นะโหดสุดๆนะครับแล้วก็ถ้าเราดูในช่วงตอนปี 2021 ก็มีกรณีคล้ายๆแบบนี้เช่นเดียวกันหรือว่ากลตสหรัฐ กำลังจะ ให้กระทิงออกมาหรือเปล่านะครับนะหรือว่าการที่กลตสหรัฐยื่นฟ้อง UNISWAP เหมือนกับกลตสหรัฐยื่นฟ้อง Ripple แล้วก็2ผู้บริหาร ที่ ขาย asset ที่ไม่ได้ลงทะเบียน หรือเปล่าอันนี้คือเกิดขึ้นในตอนปี 2020 เดือน December นะฮะ หลังจากนั้นคืออะไรครับ To the moon นะฮะหลังจากนั้นคืออะไรนะ To the moon ขึ้นไปนะฮะ ข่าวไม่ดี ข่าวไม่ดีเรื่องไม่ดีราคาพัมนะครับตอนนี้ หรือว่ากลตเขาใจดีกับเรา เปิด โหมด bull run หรือเปล่า <laughs> นะครับนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ มือใหม่อาจจะงงนะครับเฮ้ยพี่เข้มมันจะเป็นไปได้ไงว่ามีข่าวไม่ดีทำไมราคามันไม่ลง แต่มือเก่าไม่งงมือเก่าเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่าตลาดมันเป็นของมันอย่างนี้นะฮะแต่มือใหม่ก็โอเคช่วงแรกงงแต่คุณก็ต้องเข้าใจมันนะครับนะเพราะว่าตลาดมันไม่ make sense อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยข่าวดีแล้วจะพัมข่าวไม่ดีแล้วจะ dump นะครับนะอันนี้ก็ถือว่า มันอาจจะพัมก็ได้นะครับซึ่งโอเคต้องรอดูว่ามันจะเป็นเหมือนกับในรอบก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพื่อนๆมองกันยังไงว่าจะเหมือนหรือเปล่าลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นแบ่งปันกันมาก็ได้นะครับโอเคคุณซาบีบอกไลค์แล้วใช่ไหมขอบคุณมากเลยนะครับไลค์แล้วนะเยี่ยมเลยนะครับ โอเคทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Coinbase กันบ้างนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้โดนในเรื่องของจดหมายแจ้งเตือน Whale Notice เหมือนกันนะครับนะในวันที่ 23 มีนาคมนะครับตอนนั้นราคา Bitcoin ขอไปราคา Bitcoin เป็นไงบ้างนะครับ ออกข้างนะแล้วก็พัมก็คือโอเคแหละอาจจะมีการกลัวมีความไม่แน่นอนมีความกังวลใจว่ากันไปนะครับราคาอาจจะออกข้างไม่ค่อยไปไหนแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าโปรเจกต์ที่พื้นฐานดีอย่าง UNISWAP น่าจะกลับมาได้นะครับนะคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับตอนนี้ราคาลดลงไปค่อนข้างเยอะ ขนาด Coinbase คือผมว่า UNISWAP โหดมากใหญ่กว่าจะบอกว่ายังไงดีเป็น DeFi อ่ะทำเงินแบบสุดขั้วนะฮะถ้าเราดู crypto fee คือ UNISWAP ผมว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งมหัศจรรย์เหมือนกันนะที่เกิดขึ้นนะครับ DeFi เพื่อนๆคนเข้าไปใช้งาน ค่า fee ที่ทำได้ในแต่ละวันวันละ100 ล้านบาทอะค่าธรรมเนียมนะที่เก็บได้นะฮะ แล้วก็การที่จะแจกเหรียญให้กับคนที่ถือด้วยถูกต้องไหมถ้าใครจำได้นะครับที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้ผมว่า พื้นฐานดีแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วแต่โอเคมีสิ่งที่เกิดขึ้นจากจุดๆนี้ผมว่า คิดว่าก็คงจะ แก้ได้นะคิดว่าแบบนั้นนะครับแต่ก็ไม่มีใครรู้อนาคตเนาะแต่จุดที่เป็นความโกลาหลจุดที่คนนิ่งๆทรงๆจุดที่คนกลัวจุดที่มีความไม่แน่นอนเนี่ยมันเป็นจุดที่เป็นโอกาสเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็จับจ้องเอาไว้กันด้วยนะครับโอเค อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูนะมีอะไรอีกนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมขอมาดูด้วยโซลาร่ากันบ้างนะครับนะโซลาร่าช่วงนี้ก็มีข่าวไม่ดีเนาะคือวันนี้ให้เห็นถึงในเรื่องของ โอกาส ว่ามันอาจจะมีมาหรือเปล่า เพราะว่าโอเควันนี้มีข่าวไม่ดีอย่าง UNISWAP มีข่าวไม่ดี แต่ระวังเอาไว้ราคามันอาจจะพัมเพราะว่าพื้นฐานไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าการย่อในครั้งนี้จะเป็นโอกาสหรือเปล่านะครับรวมถึงโซลาร่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาว่า fail ในเรื่องของธุรกรรมนะครับถ้าเราดู โอเคแหละก็เยอะนะปกติเนี่ยจะประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับธุรกรรมที่มัน fail คือคนที่ swap บนโซลาร่าเนี่ยบางทีมัน swap ไม่ไป swap fail นั่นแหละก็คือแค่กด swap ใหม่นะประมาณนั้นแล้วกันเนาะแต่โอเคช่วงหลังเนี่ยมันต้อง swap บ่อยหน่อยเพราะว่าคนใช้งานเยอะมากๆมีบอทเยอะ ธุรกรรมมันถูกคนเทรดเหรียญมีมเยอะซึ่งโอเคแหละก็ถือว่าเกิดการ stress test บน network อย่าง Solana แล้วกันซึ่งเขาก็บอกแล้วเนาะว่าเฮ้ยมันไม่มี chain ไหนที่ มีการใช้งานเยอะแบบเขาอะนะครับนะก็จะบอกว่าเขาไม่ดีก็พูดยากนะครับ เพราะว่า Solana ถือว่ามีการใช้งานที่เยอะสุดๆ จริงๆนะครับนะการที่มันจะ error บ้างอะไรบ้าง network congestion network ล่ม outage นู่นนั่นนี่ คือขนาดนั้น network ล่ม Solana ยังผ่านมาได้เลยเพื่อนๆ ผมว่าแค่เรื่อง transaction fail ผมว่าเดี๋ยวก็กลับมานะครับ ซึ่งโอเคแหละ ในช่วงที่ผ่านมานะครับนะก็ fail ประมาณนี้ 60% 68% 71%เรื่อยๆ ในช่วงนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าอนาคตก็ เดี๋ยวคงมาหรือเปล่านะครับสำหรับการแก้ไขปัญหา บน Solana นะครับ เพราะว่าถ้าเราดู Solana ก็ อ๋อผมไม่ได้เตรียมมา โอเค ก็กำลังจะมีการแก้ไขนะครับกำลังจะมีการแก้ไขสำหรับตัว Solana ประมาณสักวันที่ 15 นะถ้าผมจำไม่ผิด Solana fix Solana Transaction fix โอเค วันที่ 15 นะครับ 15 เมษายนนี้จะมีการแก้ไขนั่นแหละนะครับ จะมีการอัปเดตนะ ก็คิดว่าน่าจะแก้ไขได้นะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้เป็น Solana นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ผมคิดว่าก็มีโอกาสที่จะกลับมาด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ถ้าเราดูนะ transaction นะครับ ในช่วง Q1 ที่ผ่านมา Solana นี่คือชนะทุก chain เพื่อนๆชนะ Tron ชนะ Near ชนะ BNB ชนะ Sei ชนะ Polygon หมดเลยในตอนนี้นะครับ ธุรกรรมกว่า 2.4 พันล้านเหรียญ2.4 พันล้านธุรกรรมในณขณะนี้นะครับ ถือว่า โหดสุดแล้วนั่นแหละนะพูดตามตรงแล้วก็มี Tron นะ Tron ก็รองลงมานะครับ แต่ก็ถือว่าต่างจาก เหรียญอื่นๆหรือว่าบล็อกเชนอื่นๆ5ถึง20 เท่านะเพื่อนๆ จะบอกว่า Solana ไม่ดี ผมว่าก็ต้องคิดใหม่ดีๆอีกทีหนึ่งนะครับนะจนกว่าจะมีคนทำธุรกรรมได้เยอะกว่า Solana แล้วก็ไม่ล่มอ่ะเออเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า Solana ห่วยเออถ้ามันเกิดแบบนั้นนะ สมมติว่าอนาคตแบบอาจจะมีอะไรไม่รู้นะฮะ มันแรงกว่า Solana ถูกกว่า เร็วกว่า แล้วก็เกิดการใช้งานจริงที่มากกว่า Solana อันนี้ต้องยอมรับนะ คือโอเคแหละ spec sheet หลาย ๆ ที่จะบอกว่าดีกว่าอยู่แล้วนะ spec sheet แข็งแกร่งดีกว่า แข็งแรงนู่นนี่ก็ว่ากันไป แต่มันยังไม่เห็นในเรื่องของการใช้งานที่เยอะแบบ Solana ไง ถ้ามันมาจริง ๆ เนี่ย แล้วถ้ามันดีกว่า อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับนะอันนี้สำหรับแฟนๆ Solana นะ แต่ก็โอเค ตอนนี้ Solana โหดอยู่ในตอนนี้นะครับ แล้วก็Solana เดี๋ยวก็คงจะมีการอัปเกรด Fire Dancer ในปีนี้ด้วยนะครับนะ ก็รองรับธุรกรรมถึง 1 ล้านธุรกรรมต่อวินาทีนะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ ถ้าเราพูดถึง Solana ขอพูดถึง Pyth นิดนึงนะครับ เพราะว่า Pyth เนี่ยหลายคนก็มองแล้วนะว่าเป็น Oracle สำหรับ Solana นะ เพราะว่าก่อนนี้ถ้าเราดูส่วนใหญ่ transaction ที่เกิดขึ้นบน Pyth เนี่ยจะมาจาก Solana สีม่วงๆเนี่ย สีม่วงๆคือ Solana นะ สีม่วงๆคือ Solana นะครับ แต่ถ้าเราดูช่วงหลังๆ ชักเริ่มไม่ใช่ ช่วงหลังชักเริ่มไม่ใช่นะ ชักเริ่มไป Fantom ชักเริ่มไป Evo เยอะเลยนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ Pyth น่าจะเกินครึ่งอ่ะเป็น chain อื่นๆที่ไม่ใช่Solana แล้วนะ ตรงนี้ PIF เติบโตมากๆนะครับในเรื่องของ Trading Volume ในตอนนี้นะครับถือว่าเริ่มมาแล้วหรือเปล่าในณขณะนี้อันนี้คือ PIF นะฮะรวมถึงโอเค เห็นมีข่าวของเตานะครับ TAO ก็เตรียมที่จะ list ใน Binance ด้วยเช่นเดียวกันราคาก็พัมขึ้นไปในตอนนี้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับของเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะครับนะที่แวะกันเข้ามาวันนี้กว่า 700 ท่านนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกราฟเดี๋ยวผมขอพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งกันก่อนนะครับ ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับหากใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Discord เพื่อที่จะดูข้อมูลพิเศษต่างๆ สามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอใน YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่เนื้อหาพิเศษ กราฟพิเศษตรงนี้กันได้นะครับ ตกเฉลี่ยวันละ 15 บาท เท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่สมัครตรงนี้ไปปุ๊บ อย่าลืมนะครับ เข้าไปที่แถบ Community ตรงนี้เพื่อที่จะดูเนื้อหาต่างๆ ดูกราฟต่างๆ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาหรือว่ากราฟต่างๆที่สำคัญ เพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมดูกันไปก็ได้นะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับ Discord ในห้องแบ่งปันกราฟก็จะมีกราฟต่างๆ ใส่เอาไว้ให้นะครับ ซึ่งชื่อของเราเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในกลุ่ม Discord จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีนะครับ หากยังไม่เปลี่ยนให้กดคลิกไปที่ติดปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดูวิธีขั้นตอนการเชื่อมต่อ Discord กับ YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่สมัครมาเกิน 2 ปีแล้วนะครับ อย่าลืมทักเข้ามาที่ Line @CryptoDog เดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลส่งแก้วที่ระลึกไปให้นะครับ